ยาดำคืออะไร ยาดำเป็นเภสัชวัตถุ มีสรรพคุณในการแก้โรคท้องผูก โดยจะไปกระตุ้นลำไส้และทางเดินอาหารให้บีบตัว ใช้เป็นยาแทรกในยาระบายหลายตำรับ จนกระทั่งมีคำพังเพยว่า แทรกเป็นยาดำ หมายถึงแทรกหรือปนอยู่ทั่วไป เป็นยาถ่าย ถ่ายลมเบื้องสูงลงสู่เบื้องต่ำ กัดฟอกเสมหะและโลหิต ถ่ายพิษไข้ ถ่ายพยาธิตัวตืดและพยาธิไส้เดือน ขับน้ำดี มีฤทธิ์ไซ้ท้อง ฝนกับเหล้าขาวทาหัวฝี ทาแก้ฟกบวมได้เป็นอย่างดี อันนี้เป็นยาดำนะคะ ยาดำคือส่วนที่ได้จากต้นว่านหางจระเข้ค่ะ มีคุณสมบัติในการดูดหนอน แล้วก็ฆ่าเชื้อ ดังนั้นค่ะเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถนำยาดำไปเป็นส่วนผสมของยาเกี่ยวกับเรื่องของยาระบายบางตัวนะคะ อย่างเช่นตัวยาธรณีสันฑฆาตค่ะ จะมีตัวยาดำนี้เป็นส่วนประกอบ ใช่ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันไหม้อ่ะ
ต้องเคี่ยวจนมันหนืดใช่ไหมคะ
แห้ง
แห้งไปเลย
แห้งสนิท
จนมันแห้งติดเมื่อกี้เมื่อกี้มันหนืดหนืดเหนียวเหนียวไงก็เลย
แห้งแบบเป็นไอ้นี่เลย
แต่เมื่อกี้มันเป็นก้อน
คือ คือพอมันเป็นก้อนมันไม่คือแห้งคำว่าแห้งในที่นี้คือน่าจะต้องเป็นผง
ทิ้งไว้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องคนตลอด ไม่รู้หรอกแต่ว่าคุณต้องคุมไฟไม่ให้มันไหม้
ต้องเปลี่ยนทิศไปอยู่
อืมเนี่ยเนี่ยขึ้นมา
ควันมันไปทางนู้น พี่มนตรีดม
ควันไปนู้นน่ะแล้ว
หันไปอีกทีพี่เขาสลบแล้ว
เออ
พี่พรชัยดม
คุณพรชัยก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้า
จะได้จะได้ถ่ายท้อง
จะได้ถ่ายท้องดี
จ้ะ
คืนนี้ก็ไปกัน
อันนี้เป็นยาดำนะคะ ที่เราย่างมาเนี่ยประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ต้องคนแล้วนะคะ ตอนนี้จะปล่อยให้มันค่อยๆนะคะ ข้างในมันจะค่อยๆเดือดเล็กน้อยค่ะ เมื่อแห้งแล้วมันจะเป็นผงนะคะ สี่ตัวอย่างนี่แหละออกสอบแน่นอน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เขียนนะ ต้องเขียนอธิบายนะ
เขียนใช่ไหมเป็นข้อเขียนใช่ไหมคะอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ที่ที่ที่ครูบอกนี่แหละต้องอธิบายให้ได้
อธิบายไม่ได้เราทำยังไง
โอ้ย
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงให้
อืม
พยายามดูเป็นรูปภาพ
ค่ะ
เขียนอธิบายเอา สตุสตุลองทอง ไม่มีใบบัวใช้ใบอะไรประมาณเนี้ยใช้ทำแบบไหนห่อแบบไหน
อืม
คนก็มีอาการ บางคนก็รู้สึกเวียนหัวมันเหมือนกินเต่าอ่ะถูกป่ะ
ไม่หนูยังคิดอยู่เลยมีไอ้ผลข้างเคียงเรื่องเวียนหัวไหมหนูลืมเรื่อง
เออ
ก็อย่าไปอยู่ตลอด
ไม่มันมันหลายอย่างไงมันอาจจะไม่ใช่อันนี้
จะมายืนอยู่ตลอด <laughs> ทำไม ต่อไป
ถุงหนึ่งเราก็ไปเอายาดำมาครึ่งหนึ่งครึ่งถุงแล้วก็มาตำตำมาจนละเอียดนะครับละเอียดจากเดิมเนี่ย ยาดำที่อยู่ในถุงเนี่ยมันจะออกสีถ้าเรามองภายนอกจะเป็นสีดำ แต่ว่าตำเนี่ยมันกลายเป็นออกเป็นสีเขียวขุ่นๆเหมือนกับสีของ จะบอกว่าฟ้าทะลายโจรเข้มๆก็ได้ จนกระทั่งละเอียดเป็นผงก็เอาผงนั้นมาใส่หม้อดิน ใส่หม้อดินเสร็จก็ ใส่น้ำพอท่วมแล้วก็คนให้มัน มัน ละลาย คนให้ละลาย พอละลายเสร็จก็เอาไป ตั้งเตา พอตั้งเตาเนี่ยเราก็ยังคนอยู่ตอนแรกที่เราทำเรายังคนอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าคนไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จับเป็นก้อนเหนียวๆติดติดช้อนขึ้นมา ก็ก็ทำใหม่พอมันติดเป็นก้อนก็เอาน้ำใส่ใหม่ ชั่วโมงชั่วโมงแรกเนี่ยที่ทำเนี่ยก็ผลลัพธ์ออกมาคือเป็นก้อน เราก็เลยต้องทำเอาน้ำใส่ใหม่แล้วก็ต้มใหม่ต้มใหม่ก็คนพอละลายเสร็จก็ตอนนี้ก็วางเลยก็คือหมายถึงไม่คนละก็คือปล่อยให้มัน งวดไปเรื่อยๆงวดไปเรื่อยๆมันก็จะกลายสภาพเป็น คล้ายๆกับ เป็นลาวาก็คือพองยุบ
ช่วงพองยุบต้องคนไหมคะ
ไม่คนแล้วครับก็คือปล่อยไว้แล้ว สองชั่วโมงถัดไปก็ แรกๆเนี่ยมันจะไม่มีควัน กลิ่นก็จะไม่แรงมากนัก แต่พอเริ่มงวดไปเรื่อยๆนานไปเรื่อยๆปะทุออกมาคล้ายๆกับภูเขาไฟ พอปะทุปุ้งก็มีควันสีเขียวเข้มๆออกมา ปล่อยเป็นอย่างนี้ไปจนกระทั่ง การยุบหนอพองหนอมันหมด มันหมดก็กลายเป็นแห้งสนิท พอแห้งสนิทก็ เราก็ยกลงตอนแห้งสนิทเนี่ยสภาพของมันก็เหมือนกับเป็นกลุ่มย่อยๆย่อยๆย่อยๆเม็ดเล็กๆประมาณสักเม็ดข้าวสาร ประมาณนั้นนะครับที่เป็นก้อนๆจนกระทั่งมันละเอียดแห้งสนิทก็ยกลงจากเตาแล้วก็เอามาขูดขูดก็เป็นผงแบบนี้ครับ ก็เป็นยาดำที่ผ่านการ กระบวนการสตุเป็นที่เรียบร้อยครับมีคำถามอะไรไหมครับ
ขูดยากไหม
ขูดยากไหมขูดไม่ยากครับเพราะว่ามัน ร่อนหมดแล้วมันแค่เอาช้อนมา ขูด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 ก็หลุดออกมาแล้วครับ
คือถ้ามันแห้งอ่ะมันก็จะขูดไม่ยาก แต่ถ้ามันไม่แห้งอ่ะก็จะขูดยาก
คือขั้นตอนแรกอะค่ะที่เขาใส่น้ำไป
ไฟร้อนไม่ได้ไฟ ต้องไฟอ่อน
แล้วก็คนแล้วค่อยไปตั้งไฟเราต้องใส่น้ำตอนไหนคะ ถูกแล้วถูกไหมคะ
ถูกถูกแล้วถูกแล้วครับเพียงแต่ว่า
ไม่ไม่ใช่ว่าพร้อมกัน
ช่วงแรกอะที่มันเป็นก้อนเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือเขาคนไปเรื่อยๆสองก็คือไฟเขาแรงมากมันก็เลยกลายเป็นแห้งติดติดไอตัวทัพพีที่คนน่ะ
สองไฟแรง อ๋อ
อ่าผมก็เลยให้เขาเอาน้ำใส่เข้าไปใหม่แล้วก็เริ่มเริ่มตั้งใหม่อีกรอบนึง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่า มันไม่ได้ใช้เวลานานมาก
เพราะว่าแสดงว่าขั้นตอนแรกคือที่เป็นผงใส่หม้อเรามาละลายน้ำก่อนแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟ
ครับละลายน้ำให้ให้มันเข้ากันก่อน
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ เราก็ปล่อยมันทิ้งไปเลยปล่อยทิ้งมันไปเลยกลุ่ม คราวที่แล้วมีกลุ่มหนึ่งที่ทำ
ใช่
สารส้ม
สารส้มกลุ่มนี้แหละผมทำอยู่
อ่า ลักษณะจะคล้ายๆกันเลย
ก็คือพอละลายปุ๊บแล้วค่อยไปตั้งไฟไม่ต้องไปคนถูกไหมคะ
ไม่ต้องคนไม่ต้องคนไม่ต้องคนก็ได้
ก็จริง
ปล่อยปุ๊บปุ๊บไปเรื่อย
อ๋อโอเค
อันนี้คือผมปล่อยให้เขา
ทำเอง
ทำเองเขาจะได้รู้ว่าเออทำอย่างนี้แล้วผลมันออกมาเป็นยังไง
ๆทดลองทดลอง
อ่า จริงๆแล้วแค่คนให้มันเข้ากันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
โอเค
สิ่งที่เราต้องดูก็คือไฟอย่าให้ไฟมันแรงเกิน ถ้าไฟมันแรงเกินก็จะเหนียวไป
เพราะ มันมีอุบัติเหตุระหว่างทาง
และไม่แล้วแบบนี้เราจะคนตอนไหนคือเราไม่ต้องคนเลยถูกไหมคะ
ไม่ต้องคนเลย
คนให้มันแค่ละลายน้ำให้มันเป็น
แค่แค่นั้นแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลย
ใช่ใช่ทิ้งไว้เลยก็มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับฟิล์มขึ้นมาแล้วก็แล้วก็จะปุดปุดปุดขึ้นมาครับซึ่งในช่วงระหว่างนั้นน่ะจะมีทีมเชียร์อยู่
พองยุบพองยุบไป
พอมันปุดขึ้นมาทีมเชียร์ก็จะเฮ้ ทีมเชียร์ชอบกลิ่นที่มันมาหลังจากไอ้ปุดเนี่ย เพราะกลิ่นมันจะกลิ่นเหม็นเต่านิดนึงเออเหมือนเหมือนเหมือน
จะในเชิงอุตสาหกรรมเขาเขาสตุกัน
สตุครับคือ
เขาสตุก้อนใหญ่ๆ
สำหรับยาดำนะถ้าทำเป็นถ้าเอาไปทำเป็นยาผง
ครับ
ถ้าไปใช้ส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบของยาที่เป็นยาผงเนี่ย หรือแคปซูลหรือ ลูกกลอนอะไรก็แล้วแต่ ต้องสตุทั้งหมด แต่ถ้ายาดำเอาไปต้มเอาไปทำยาต้มไม่ต้องสตุ เพราะเหตุผลที่ต้องสตุ เพื่อทำความสะอาดเขา เวลาต้มเนี่ยมันก็ทำความสะอาดหมดแต่เวลาเวลาทำทำเป็นยาผงเนี่ยมันแห้งไงทุกอย่างมันแห้ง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 มาเพราะงั้นเราไม่รู้ว่าไอ้ยาดำเนี่ย มันถึงมันแห้งมาแล้วเนี่ยมันมีสิ่งเจือปนอะไรมาหรือเปล่ามันมีจุลินทรีย์อะไรมาหรือเปล่าแต่การต้มมันช่วยได้นะครับการการแค่บดแห้งแล้วเอาไปผสมเนี่ยบางทีมันยังไม่สะอาดพอ
คือตอนแรกนะคิดว่าพอท่วมพอละลายยาพอละลายยาหมดก็น่าจะโอเคแล้ว
ที่ในหนังสือเขาบอกว่าใช้น้ำนิดหน่อยจริงไหม
ผมว่าไม่ไม่จริงอ่ะมันต้องละลายยาให้มันทั่วถึงกันเพราะถ้าเกิดว่า
เข้าเข้ากัน
น้ำน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนจับเป็นก้อน ดังนั้นก็ต้องเอาใส่น้ำให้มันสามารถละลายให้ให้เป็นน้ำทั้งทั้งหมด
หมายถึงมันละลายไม่หมดแล้วมันจะเป็นริมๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
มันมันจะเป็นก้อนๆคือหลักการคือเราต้องการให้เขาละลาย
แล้วมันก็จะคนไม่ได้ เรียนต้องสนุก
ให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะครับทีนี้ถ้าใช้น้ำน้อยเนี่ยเขาเป็นก้อนเนี่ยมันก็ไม่ละลาย ถูกไหมแล้วพอ พอโดนไฟปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มแห้ง แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ภายในตัวแกนกลางของ ของก้อนนั้นน่ะ มันก็จะไม่ได้ถูกฆ่าเชื้อไม่ถูกทำความสะอาดครับ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเขาบอกว่าใช้น้ำนิดหน่อยแต่พอทำจริงๆอ่ะมันไม่ได้นิดหน่อยมันก็ใช้น้ำประมาณหนึ่งเหมือนกันครับแต่ถ้าทำไปแล้วแล้วกลัวว่าเฮ้ยมันเป็นก้อนแล้วมันจะเสียหรือเปล่าไม่ต้องกลัวทำใหม่
มันละลายได้เรื่อย
ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์มีให้ลองเยอะ
ใช่ แค่มันไม่ไหม้ก็พอแล้ว ไม่ไหม้หมายถึง
ไม่ไม่
ๆรอไอไงไม่เอกไม่
คือเมื่อใช้ได้แล้วเนี่ยเราจะขูดออกได้ง่าย
โลไม่โลไม่
แล้วแล้วถ้ามันไหม้เป็นไงคะอาจารย์
เราก็ดูไม่ออกหรอกเพราะว่ามันก็ดำก็เป็นสีอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ก็
ใช่
ครับเพียงแต่ว่าสรรพคุณของตัวยาเนี่ยมันก็จะไม่มีเลย
สีมันก็จะสวยขึ้นนะครับหมายถึงว่าก่อน
นวลเนียนขึ้น
เอ่อเป็นเป็นเงางาม กลายเป็นยาดำที่มีความเงาขึ้นมา แต่ตอนที่เราเอามาก่อนจะสตูเนี่ยมันก็จะด้านไม่มีความมันอยู่เลย สีก็จะอ่อน